สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่อง เอ็มซ่า Channel นะครับ ก็เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นล่าสุดเลยนะครับของ iPhone 7 Plus นะครับ เป็นราคาของเดือนมิถุนายนปี 2563 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตราคากันทั้งหมด แต่ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่นความจุ 128 กิกนะครับ ที่ผมจะนำราคาทั้งหมดมาให้กับทุกท่านได้ดูวันนี้ ก็จะมีทั้งเครื่องเปล่านะครับแล้วก็เครื่องพร้อมโปรจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 7 Plus นะครับแล้วอยากจะทราบถึงราคาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปนี้ไปด้วยกัน ถ้าถามว่า iPhone 7 Plus กลางปี 2020 แล้วเรายังน่าซื้อมาใช้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกตรงนี้เลยว่าก็ยังเป็น iPhone รุ่นหนึ่งที่ถ้าเรามีงบที่จำกัดนะครับหมื่นต้นๆ หรือว่าถ้าซื้อเครื่องพร้อมโปรก็ไม่ถึง 5,000 บาท iPhone 7 Plus ก็ยังเป็น iPhone รุ่นหนึ่งที่ยังตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะลองใช้ iPhone อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลนะครับ ถ้าท่านอยากจะลองจัด iPhone สักเครื่องหนึ่งเริ่มต้นได้เลยที่ iPhone 7 Plus ก็รับรองได้เลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มดูราคากันเลยสำหรับ iPhone 7 Plus ไปดูกันที่ร้านแรกเลยนะครับ หรือว่าเว็บไซต์แรกสำหรับเว็บไซต์ JD Central iPhone 7 Plus รุ่นความจุ 128 กิกเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ มีประกันของศูนย์ Apple 1 ปีเต็ม จากราคาปกตินะครับ 22,500 บาท JD Central ลดราคาให้เหลือ 17,900 บาทนะครับ มีให้เลือกอยู่ 3 สีก็คือสีดำนะครับ สีทอง แล้วก็สี rose gold ซึ่งก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้ 100% สามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ JD Central เขากำหนดนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้เหมือนกัน นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกนะครับ 17,900 บาท iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิก ดูกันต่อเลยที่เว็บไซต์ที่ 2 นะครับ เป็นในส่วนของเว็บไซต์ Shopee นะครับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกเช่นเดียวกัน เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย มีประกันของศูนย์ Apple 1 ปีเต็มเหมือนกันนะครับ จากราคาปกติ 22,500 บาท ลดเหลือ 15,200 บาทเท่านั้นสำหรับร้านนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อก็ให้ไปโหลดแอป Shopee มานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิป ท่านก็สามารถทำการสั่งซื้อได้แบบง่ายๆเลยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิก 15,200 บาทเท่านั้นสำหรับร้านนี้ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับของ Shopee เหมือนกัน เป็นรุ่นความจุ 128 กิกเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าลดราคาให้เหลือเพียงแค่ 14,600 650 บาทเท่านั้น นี่เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ มีประกันของศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเต็มเหมือนกัน เราซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรเอาเข้าซ่อมเอาเข้าเคลมที่ศูนย์ของ Apple ได้เลยนะครับสำหรับคนที่สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ราคาบอกเลยว่าดีงามจริงๆ 14,650 บาทเท่านั้น สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็หมดไวจริงๆสำหรับ iPhone 7 Plus นี่เป็นช่วงต้นเดือนนะครับเขาก็เลยมีการเติมสินค้าเข้ามา ถ้าใครที่ดูคลิปนี้จบต้องรีบสั่งซื้อเลยนะครับ ผ่านไปแล้ว 2 ล้านชื่อดังนะครับ เดี๋ยวเราไปปิดท้ายกันที่เว็บไซต์สุดท้ายที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเป็นในส่วนของเว็บไซต์ Lazada สำหรับร้านแรกนะครับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกซึ่งจัดจำหน่ายหรือว่าขายโดยร้าน iStudio นะครับ มั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนสินค้าได้ด้วยภายใน 15 วัน จากราคาปกติ 22,500 บาทนะครับ iStudio ลดราคาเหลือ 14,500 บาทเท่านั้น อย่างที่บอกไปว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ ในวันที่ผมอัดคลิปนี้เหลือเพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นสำหรับสีทองนะครับ ส่วนสีดำกับสีชมพูสินค้าจะหมดต้องรอให้เขาเติมสินค้าอีกทีนึงนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ แล้วบอกว่าเป็นของร้านไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ JD Central ของ Shopee หรือว่าของ Lazada นะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดเลยของ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกนะครับ iPhone ที่ความจุเยอะแบบนี้เหมาะสำหรับคนที่ลงเกมเยอะๆนะครับ หรือว่าซื้อไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเยอะๆ ก็สามารถเก็บรูปถ่ายเก็บวิดีโอ หรือว่าลงเกมของเราได้เยอะอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรของรุ่นความจุ 128 กิกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันเลย เป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 7 Plus มีขายอยู่ 2 ความจุก็คือ 32 แล้วก็ 128 กิก ราคาเครื่องเปล่าตอนนี้ขายอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับสำหรับความจุ 128 กิก ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้น ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 5,990 บาท เมื่อท่านซื้อเครื่องพร้อมกับสมัครแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของเขานะครับ ส่วนโปรอินเทอร์เน็ตทั้งหมดที่จะมีให้เราเลือกนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่แพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกได้ที่ราคา 5,990 บาท แต่ว่าจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 4,700 บาท รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปซื้อเครื่องก็ประมาณ 1,700 บาทประมาณนี้นะครับ มีสัญญาในการใช้งานทั้งหมด 12 เดือน ต้องใช้ให้ครบสัญญานะครับ ถึงจะสามารถยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนจากรายเดือนเป็นเติมเงินได้ ในส่วนของอินเทอร์เน็ตของโปร 1,099 บาท ให้เรามาใช้ไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยนะครับ ที่ความเร็วสูงสุดถึง 300 เมกแล้วก็ค่าโทรนั้นให้มาโทรทั้งหมด 650 นาที ถัดมาตรงกลางนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 899 บาทต่อเดือน ซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกได้ที่ราคา 5,990 บาทเท่านั้น พร้อมกับจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนล่วงหน้า 3,700 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราไปซื้อเครื่องก็ประมาณ 1,700 บาท ประมาณนี้นะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนสำหรับอินเทอร์เน็ตก็ให้มา 28 กิกที่ความเร็วสูงสุด 300 เมกแล้วก็ค่าโทรให้มา 400 นาที โปร 699 นะครับ ซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกได้ที่ราคา 7,990 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,700 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดในวันที่เราซื้อเครื่องก็ประมาณ 1,700 บาท มีสัญญา 12 เดือนนะครับ อินเทอร์เน็ตให้มา 18 กิก ค่าโทรให้มา 300 นาที เชื่อมต่อ Wi-Fi ของ True Move H ตามเซเว่นตามห้างได้ไม่อั้นเลยนะครับ นี่เป็นโปรโมชั่นสำหรับการซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกนะครับ จากค่าย True Move H เริ่มต้น 5,990 บาท ท่านใดสนใจนะครับ ไปหาซื้อกันได้เลยที่ True Shop หรือว่า 02 นะครับ ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเลยนะครับ ดูกันต่อเลยที่ค่ายที่ 2 เป็นของค่าย AIS นะครับสำหรับ iPhone 7 Plus ก็มีการเปลี่ยนแปลงราคาบ้างนะครับ ด้านบนสุดเลยเป็นความจุ 32 กิกนะครับ ซื้อได้ถูกที่สุดก็คือ 5,900 บาทสำหรับรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม AIS ส่วนรุ่นใส่ได้ทุกซิมเริ่มต้น 7,000 บาทนะครับ มีล่วงหน้าด้วย 2,000 แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความจุ 128 กิกกันนะครับ ด้านล่างเป็นรุ่นที่ใส่ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้นนะครับ มีให้เลือกอยู่ 2 แบบนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นรายเดือนเหมือนกันทั้ง 2 แบบเลยนะครับสำหรับการซื้อแบบปกตินะครับ เริ่มต้น 5,900 บาท จ่ายล่วงหน้า 1,000 เมื่อท่านสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทนะครับ ส่วนราคาพิเศษเฉพาะการสั่งซื้อออนไลน์ หรือว่าการซื้อผ่าน Line Shop นะครับ มีการลดราคาให้เหลือ 5,400 บาทเท่านั้น พร้อมกับจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตล่วงหน้า 2,500 บาท เมื่อเราสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าจากราคาปกติ 13,000 บาทนะครับ ถ้าเรามีซิมของ AIS One Two Call มีส่วนลดให้นะครับเหลือ 9,000 บาทเท่านั้น แต่ว่าเงื่อนไขก็คือเติมเงินเข้าซิมที่เรามีอยู่ 3,000 บาท ก็สามารถรับสิทธิพิเศษนี้ได้ในการซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกในราคา 9,000 บาท ใครสนใจนะครับไปหาซื้อกันได้เลยที่ AIS Shop หรือว่า Television Shop ใกล้บ้านท่านนะครับ ส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 7 Plus ความจุ 128 กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ประมาณ 13,000 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรก็เริ่มต้น 6,490 บาท มีให้เลือกอยู่ 3 แพ็กเกจนะครับ เริ่มต้นเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 6,490 บาท พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,000 นะครับ รวมจ่ายทั้งหมดก็ประมาณ 7,490 บาท ถัดมาตรงกลางนะครับ เป็นรายเดือนเดือนละ 899 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 7,990 บาท จ่ายล่วงหน้า 1,000 นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นรายเดือนเดือนละ 699 บาทต่อเดือนนะครับ ซื้อ iPhone 7 Plus ความจุ 128 GB ได้ที่ราคา 9,490 บาท จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 500 เท่านั้น ใครสนใจอยากจะซื้อนะครับสำหรับ iPhone 7 Plus ความจุเยอะๆ แบบนี้ไปหาซื้อกันได้เลยที่ dtac Shop นะครับหรือว่าศูนย์ dtac ก็จะมีอยู่ตามห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเหมือนกันนะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นสรุปราคาทั้งหมดเลยของ iPhone 7 Plus ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรนะครับที่ผมได้คัดเลือกมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกันสำหรับคนที่สนใจอยากจะใช้ iPhone 7 Plus นะครับแนะนำให้เลือกเป็นความจุ 128 กิกไปเลย เพราะว่าบางที 32 กิกก็อาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันใหม่อีกทีกับโปรโมชั่น iPhone รุ่นอื่นในคลิปหน้าสวัสดีครับ